สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์ประจำวันที่ 1-15 พฤษภาคมปี 63 เรื่องราวพวกนี้สามารถสลับได้ หากคุณไม่ต้องการให้สลับคุณสามารถมาดูดวงส่วนตัวได้ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะคะ เปิดไพ่ดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยเหมือนมันจะดีขึ้น แต่เหมือนมีความรู้สึกไม่มั่นใจในอะไรบางอย่าง มีการระแวงเกิดขึ้น ไม่คุณระแวงเขาก็คือเขาระแวงคุณน่ะ แต่ว่าหลักๆคือมันระแวง คุณจะคอยตามส่องเขาเยอะมาก ทั้งๆที่ความเป็นจริงมันไม่ได้มีอะไร หรืออาจจะเป็นเพราะเขาทำดีกับคุณเยอะเกินไป จนคุณรู้สึกว่ามันผิดสังเกตก็ได้ มันเลยทำให้ช่วงนี้ดูเหมือนคุณส่องเขาบ่อยมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันแล้วหรือว่าเป็นแค่คนคุยก็ตามอะแต่ดูเหมือนกับส่องหนัก ก่อนหน้านี้จะมีการทะเลาะอะไรกันมาหรือเปล่าคะ มันอาจจะมีการทะเลาะกันน่ะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจในตัวเขาว่าเขายังซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณมีการส่องแบบนี้เกิดขึ้น เปิดไพ่เพิ่มค่ะ สถานการณ์หลักๆเนี่ยมันยังดีอยู่นะ มันไม่มีปัญหาอะไรเลยคุณยังคุมเกมความสัมพันธ์นี้ได้ เขายังคงตามใจและเอาใจใส่คุณอยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณก็ให้เขาเหมือนกัน และดูเหมือนคุณจะให้เขามากกว่าที่เขาให้คุณด้วย บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ค่อยแฟร์สำหรับคุณเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าการกระทำแบบนี้ลงไปมันดีกว่าการที่คุณไม่ทำอะไรเลย เพราะการที่คุณพยายามมันทำให้เขาเห็นถึงความพยายามของคุณ และมันจะทำให้เขาเปิดใจให้กับคุณได้มากขึ้นนะคะ มาดูของฝั่งเขาค่ะว่าเป็นยังไง ฝั่งเขาเนี่ยเหมือนไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นความหลงไหลหรือความรู้สึกที่ว่าการเข้าหาคุณในช่วงนี้มันเป็นเพราะเขาชอบอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องภายนอกไม่ใช่เรื่องนิสัยนะคะ ถ้าเกิดคุณเพิ่งคุยกันนั่นหมายความว่าเขาชอบรูปร่างหน้าตาของคุณ ยังไม่ได้สนใจหรือโฟกัสอะไรด้านอื่น ทีนี้ตัวเขาเองอะค่ะเหมือนกำลังพยายามลองดูก่อน ลองว่าจะไปต่อกับคุณดีไหม จะเสี่ยงกับคุณดีไหม บางทีอะค่ะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ไม่ใช่รูปแบบที่เขาควรจะทำ มันไม่ใช่รูปแบบที่เขาชอบ คุณไม่ได้ตรงสเปคของเขานะ แต่เขาแค่อยากจะลองดูก่อน เหมือนมันเป็นความเสี่ยง มันเป็นความท้าทาย และบุคคลคนนี้ค่อนข้างชอบความท้าทายมากๆ เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าตอนจบของความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง แต่เขาขอลองดูก่อน ต่อให้คุณเข้ากับเขาได้หรือไม่ได้ก็ตาม ให้อนาคตเป็นตัวตัดสินแบบนี้นะคะ มาดูอนาคตของคุณกันค่ะ สถานการณ์ในอนาคตเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างคุณค่ะ แต่มันเป็นปัญหาจากปัจจัยภายนอก เช่น การงานหรือการเงินก็ได้ที่ทำให้คุณทั้งคู่เครียด พอเครียดแล้วก็หาทางออกไม่ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็ยังไม่ได้ปล่อยมือกันละกัน ทำให้ท้ายที่สุดแล้ว หลังปัญหาผ่านพ้นไปมันจะกลับมาดีเอง อันเนื่องมาจากพวกคุณทั้งคู่ยังคงประคับประคองกันไปอยู่ ทีนี้หลักๆเนี่ยมันน่าจะมีในเรื่องของการงานที่เข้ามาเกี่ยวค่อนข้างเยอะ งานที่มันหนักภาระที่มันเยอะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะยุ่งในด้านความรัก มันมีเกิดขึ้นนะคะ บางทีคุณก็ไม่มีเวลาให้กับเขาเลย เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณละเลยเขา ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ละเลยคุณ แต่เขาเหมือนโทษแต่คุณ เขาไม่เคยโทษตัวเองอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ ขอเปิดไพ่เพิ่มอีกหน่อยค่ะ สักครู่นะคะ คุณจะรู้สึกเครียดมากขึ้นกับการที่เขาอาจจะมาว่าคุณว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเขาสนใจแต่เรื่องตัวเอง แต่เชื่อเถอะค่ะ หลังจากนั้นมันจะดีขึ้น คุณแค่ปรับให้เขาอะหรือไม่ก็ลองหาเวลาเล็กน้อยจริงๆ แค่วันละ5นาที10นาทีโทรคุยกับเขาก็ได้ แค่นั้นเขาก็พอใจแล้ว มันคล้ายๆอารมณ์ของการเรียกร้องความสนใจสักหน่อย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะให้เขามากกว่าตอนนี้ มันเลยทำให้ เขาต้องการแบบเดิมอะเขาไม่ต้องการให้คุณหมดโปรโมชั่นกับเขานั่นเอง ดูของเขาในอนาคตค่ะ คุณกับเขาในอนาคต เขาเนี่ยจะมีการสนใจคุณมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสนใจในเชิงคอมเมนต์หรือไม่ก็เป็นการสนใจในรูปแบบที่ พยายามส่องคุณ พยายามแอบดูพฤติกรรมของคุณ เอ๊ะ คุณคุยกับใครอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงไม่ค่อยมายุ่งกับเขาเลย แบบนี้ค่ะ เหมือนมีความไม่เชื่อใจเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่คุณที่ไม่เชื่อใจเขานะ แต่ตัวเขาเองไม่เชื่อใจคุณเหมือนกันค่ะ บางทีคุณอาจจะไปล้ำเส้นอะไรเขาบางอย่าง หรือคุณพยายามทำให้ เขาตามใจคุณ ซึ่งเขาไม่อยากจะทำนะ สักวันหนึ่งอะค่ะ เมื่อเขาอดทนไม่ได้ เขาก็จะระเบิดออกมา อารมณ์ทุกอย่างมันจะ พัง ทุกอย่างพังไปหมดเลยนะคะ ขอเปิดคำแนะนำค่ะ อ่ะคำแนะนำคือ ส่องกันไปมันดีอยู่แล้ว คือส่องยังไงก็ต้องส่องนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับการส่องทั้งนั้นเลย แนะนำก็แนะนำให้ส่อง แต่สิ่งที่แนะนำตรงนี้คือให้ส่องดูพฤติกรรมของเขา ว่าช่วงไหนเขาอารมณ์ดี ช่วงไหนอารมณ์ไม่ดี เข้าหาเขาเฉพาะตอนที่เขาอารมณ์ดีก็พอนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าหาเขาในช่วงที่เขาอารมณ์แย่ อารมณ์เสียมากๆ มันจะทำให้เรื่องทุกอย่างยิ่งบานปลาย มีโอกาสจบความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน ถ้าคุณเข้าหาเขาแบบผิดจังหวะ เราจำเป็นจะต้องศึกษาเขามากขึ้น ไม่ใช่อยู่ดีๆก็เข้าหาเลย เราจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นการเอาแต่ใจของเรามันจะทำให้ทุกอย่างจบนะคะ โอเค ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คลิปนี้เป็นยังไงคอมเมนต์บอกได้นะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวอยู่ข้างล่าง วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ